รู้จักเคารพและใส่ใจให้ความสำคัญต่อสิทธิของผู้หญิง ผมจะเป็นแสงแห่งความหวังใหม่ที่จะนำพาสหพันธรัฐไปสู่ความรุ่งโรจน์สิทธิของผู้หญิงงั้นเหรอ เป็นนโยบายที่ดีใช้ได้เลยนี่ฮะ เออ นี่แกปล่อยคุณหวังไปนะ เออ นี่มันเป็นผีดิบนักฆ่าที่แข็งแกร่งมากเราสู้มันไม่ได้เรียกท่านนายพลมาเร็ว แกเป็นใครทำไมแกถึงทำแบบนี้ฉันเป็นราชาแห่งผีดิบและก็เป็นแฟนเก่าของหลิวฉีจุนฮะอะไรนะ ดูเหมือนว่านายจะรู้แล้วสินะว่าฉันมาที่นี่ทำไมปล่อยเรื่องที่ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปเถอะฉันจะเป็นคนชดใช้ให้นายเองนายอยากได้เงินเท่าไหร่ คนที่ฉันรักได้ตายไปแล้วเธอไม่มีทางที่จะกลับคืนมาสู่โลกนี้ได้ถ้าหากแกต้องการที่จะชดใช้ก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตของแกซะเออ เทพนักสู้มาช่วยฉันเร็วๆซิฉันคือนายน้อยแห่งเก่าตระกูลใหญ่ตระกูลหวางนะในวันนี้ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก ตัวตลกนักฆ่าฉันได้ยินเรื่องของแกมานานทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้จักรพรรดิแห่งท้องทะเลลีตงหยวนเทพนักสู้จางซงหยางเพื่อนของฉันกำลังจะฆ่าไอ้สารเลวจากเก้าตระกูลใหญ่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อหยุดพวกนายฮึนายคงจะรู้ผลลัพธ์ของการต่อต้านเก้าตระกูลใหญ่แล้วสินะ ฉันไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพนันหรอก ไม่แกไม่ใช่ตัวตลกนักฆ่านิสัยของแกมันไม่เหมือนอย่างที่คิดเทพนักสู้ฉันเป็นคนที่ฉลาดเสียจริงใช่แล้วฉันไม่ใช่ตัวตลกนักฆ่าฉันก็แค่สหายของเขาพวกเราทั้งหมดมีกันอยู่ห้าคนเมื่อใดก็ตามที่มีภัยพิบัติมาถึงโลกใบนี้เมื่อนั้นพวกเราก็จะรวมตัวกันมันจะเป็นภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแน่ๆฮึแล้วพวกเราจะเห็นอะไรงั้นเหรอเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกแกก็จะได้เห็นตัวตลกห้าคนยังไงล่ะเอ๊ะ